สวัสดีค่ะ แม่ฟ่อนโตไปด้วยกัน
Family Journey และพ่อสโตนครับ
แล้วก็ใครด้วยคะ
ปิง
บึงตึงแป่ตรงปัง <laughs> ลูกสตองก็มาด้วยค่ะ
ร้องเพลงเหรอครับ
ใช่ คลิปนี้นะคะ เรามากันที่
บี เอ็น เอช อีกแล้วครับ
<laughs> คลิปนี้คือแบบเพิ่งกลับมาสดๆร้อนๆ แล้วก็มาต่อกันที่ บี เอ็น เอช เลยค่ะ ก็ครบ สิบเอ็ด สัปดาห์ สิบ หรือ สิบเอ็ด นี่แหละ เดี๋ยวขอไปเช็คก่อน แล้วก็เลยจะมาเช็คตรวจครรภ์นะคะ แล้วก็น่าจะต้องตรวจนิฟตี้ แล้วเดี๋ยวลองดูว่าช่องว่างที่เกิดขึ้นหายไปหรือยัง ต้องกินยาต่อไหม แล้วคุณหมอจะแนะนำอะไรบ้าง ติดตามเลยค่ะ
Come on มาดูน้องกันเร็ว มาดูน้องกันเนี่ยลองเห็นจอข้างบนไหมหนูมองไหมนี่ เดี๋ยวจะมีภาพของน้องให้ดู โอเค พร้อมไหม พร้อมจะดูน้องยัง พร้อมจะดูน้องยัง ลองตื่นเต้นไหมครับ จะได้เจอน้องครั้งแรก ตองไม่เคยเห็นนี่ใช่ไหม ตื่นเต้นเหมือน Mission Impossible อ่ะ ตึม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 ตื่นเต้นไหม
ตุ้ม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 
ครับ อัลตราซาวด์ครั้งที่สองนะครับ วันนี้ไม่เหมือนครั้งแรกเพราะว่ามีสตองมาด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า เป็นไงครับ ตื่นเต้นเหมือนเดิม อ้าวมีคุณคุณยายมาด้วยครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ
วันนี้จะได้เห็นอะไรที่ต่างกับครั้งแรกบ้าง
จำได้ว่าตอนของสตองอะรอบที่สองอะคือตองแบบเห็นเป็นหัวเป็นตัวแล้วกระโดดแบบ
เฮ้ยเด้งแล้วเหรอ
เด้งแบบเนี้ยเด้งอยู่ในท้องเราอะจำได้
ตอนนี้ก็มาเด้งอยู่ข้างนอกแทน เด้งใหญ่เลยนะครับ นั่นดูสิโมซานี่คือไดโนเสาร์ที่สตองชอบอีกตัวหนึ่งนะครับโมซาซอรัสอ่ะเดี๋ยวเราคุณหมอมานะครับ แล้วเรามาดู อัลตราซาวด์ไปพร้อมๆกันครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ดูสิว่าน้องเป็นอย่างไรนะจ๊ะ
ขอสารภาพก่อนเลยนะคะกินยาไม่ครบ
กินคนนี้เป็นไรเนี่ยเป็นภูเขาไฟเหรอ
ตองเป็นภูเขาไฟเหรอครับ
คือเวลาเล่นกับ daddy อะ
เหรอ
เวลาเล่นยิงเล่นทำท่ายิงปืน
ยิงปืน
แล้วก็ daddy เขาจะทำ sound effect ก็เลยติดช่วงนี้ก็จะแบบ
โอ้ดีมาก
พ่นพ่น
วันหลังไม่ต้องใช้ใช้เสียงจริงไปเลย
ตอนจำคุณหมอได้ไหม
นะ ไม่มีปัญหานะ
มีกินไม่ค่อยได้แต่ก็พยายามทำตามที่คุณหมอบอก
แล้วดีขึ้นไหม
ก็พอได้
นิดเดียวนะจ๊ะ
ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่โชว์เลยโชว์เลย
ดูข้างบนครับ เอ้า ดิ้นเฉย เฮ้ย ดูครับ
Baby น้องอยู่ข้างบนลูก
ดูครับ
โอ้มีจับขา
โอ้โชว์เลยโชว์เลยโอ้ตาย
ตายแล้ ว
นี่ครับ
แล้วลูก
ตองดูนี่
อ่านเดี๋ยวขอวัดขนาดหน่อยนึงนะจ๊ะ
น้องตองเลยครับ เห็นยัง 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 น้องตองเย้
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
ใช้ได้ไหม
สิบวีหกวัน เกือบสี่เซนแล้วนะ
ว้าว
โอ้ ตอนนี้นะครับ
หัวใจ
สี่เซนแล้วครับ ฟังหัวใจหน่อยครับ ที่เขาบอกว่าถ้าหัวใจเต้นเกินหรือต่ำกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ อะไรเงี้ยบอกเพศได้ใช่ไหม
แล้วเราก็บอกว่าจริงๆขึ้นอยู่กับระยะของการวัด ถ้าเกิดในช่วงเริ่มต้นเลย
ครับ
เขาก็จะต้องเพิ่มเริ่มจากน้อยไปก่อน เป็นธรรมชาติไม่ใช่อยู่ดีๆ
อืม
ขึ้นมาก็ร้อยเจ็ดสิบอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้
อ๋อ จะค่อยๆขึ้นอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆขึ้นเนี่ยเห็นไหมร้อยเจ็ดสิบหกครั้งต่อนาที
อุ้ย ครั้งนี้เยอะขึ้นครับ
เยอะขึ้นก็ประมาณนี้ครับร้อยเจ็ดสิบกว่านี้ก็สบายใจครับ
จับ
อืมครับ
ใช้ได้นะ
ตองดูนี่ครับ
ลูกจะปีนขึ้นแล้ว
เอาดูน้องหน่อยอย่าเพิ่ง
ดูน้องเร็วตอง
ลอง
ปีน
เห็นยัง
มองมาดูน้องลูกลองมา
จ้า
ตองตรงนี้ตองตรงนี้
ดู
ดูน้องดูน้อง
น้องตองนี่ อยู่ อยู่นี่นี่ โอ้ นี่ นอนอยู่
ยิ้มอยู่เห็นไหมยิ้มอยู่
ฮัลโหล
ยิ้มด้วยยิ้ม
เห็นไหมลูกตาเนี่ยยิ้มอยู่เห็นไหม
เอ้ยยิ้ม ยิ้มอยู่ ยิ้มเป็นลิงเลย
เมื่อกี้ยังจับขาอยู่เลย
ได้ไหนโชว์ใหม่สิ
เจ้าใหม่เจ้าใหม่ฮัลโหล
ฮัลโหล ดังบอก ฮัลโหล
baby
ฮัลโหล
อื
baby
มข้างอยู่
อืม
อีกข้างหนึ่งอยู่ไกลออกไป
นี่ครับ ยิ้มอยู่ครับ นี่ครับ ยิ้มอยู่นี่
ยิ้มนี่นี่นี่ยิ้มอยู่นี่
นี่หูนี่ใช่ไหมครับเนี่ย หูหรือเปล่าครับ
หูอยู่แถวนี้ละฮะแถว
หู ตา ปากนะครับ
อ่าตา
นี่ก็เท้าครับ เข่า อ่าโอ้
หัวใจ เต้นดัก นี่หัวใจนี่เป็นขา
อ่า มีหางหรือเปล่าครับ
อ่ามีเล็กๆอยู่ตรง
ไม่มี
ยังมี
นี้
ยัง
อยู่
อ่า
มีอยู่ฮะเป็นช่วงเริ่มต้นของเบบี้นะครับ
อ่า
ก็จะมี
อ้าวโชว์แล้วโชว์แล้วกระโดดโชว์ไป
อุ้ย ดิ้นโชว์นิดหน่อย
ไอ้
น้องมาดิดิ้น
อ่าอ่า
น้องกระโดดโชว์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะถีบเข้าไป
อืม
เออดีมาก
พลิกตัวไปแล้ว
Hello baby
น้องเห็นน้องไหมคะลูก
ต้องเห็นน้องไหมคะ
เห็นน้องไหมครับตอง เห็นไหมครับ
นั่นจอในจอทีวี
เห็น
อืม
แต่ก่อนแม่ก็
ไหมครับ
ฮูยูฮู
แต่ก่อนแม่ก็ดูตองแบบนี้เลยลูก
ยู ฮู ยู ฮูยูฮู ยูฮูยู
อันนี้คือเชียร์น้องให้กระโดดอยู่
ฮูยูฮู
อะไรเนี่ย
อ่ะหุยเล่หุยอย่างเงี้ยเหรอ
ยูยูฮูยู
โอเค
โอเคอ่ะ
ฮูยูฮูยู ฮู
ช่องหายไปไหมคะคุณหมอ
อ่า อันนี้เราดูเด็กอย่างเดียวยังมีอยู่หน่อย
ฟ่อนสารภาพว่าฟ่อนกินยาไม่ครบ
มีนิดหนึ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถ้าเกิดไม่มีเลือดออกอะไรก็ถือว่าโอเค ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นิดนิดนะฮะนิดนิด
ค่ะ
ตรงนี้เป็นช่องว่างนิดหน่อย
แต่ก็ เล็กน้อยแต่ว่าตรงนี้คือแกนกลางของตัวมดลูกก็ไม่ได้เห็นอะไรมีอยู่ข้างๆนิดหนึ่ง ก็ทานมั่งไม่ทานมั่งก็แต่ก็เทียบกันแล้วก็เหลือนิดเดียวเองไม่ใหญ่อะไร นะฮะ
ทานเฉลี่ยประมาณวันละเม็ดค่ะ บางวันไม่
วันละเม็ดว้าย
บางวันไม่ลืมก็จะเป็นสองเม็ดค่ะ
ตายแล้ว รอโอ้เฉลี่ยวันละเม็ดนี่แสดงว่าลืมเยอะนะฮะ
แรกๆไม่ลืมค่ะเพิ่งมาลืมหลังๆ
ลืมเยอะกว่านะฮะ ก็แต่ก็โอเคเด็กก็ดูดีนะ
ไม่ไม่โดนที่มองบนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิอุ้มขึ้นรอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยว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 รอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งนะ
รอแป๊บนึงนะคนดี
นี่ก็คือช่องว่างเหรอครับ
ใช่ครับ
อีกด้านหนึ่งอันนี้จะเห็น
ด้านขวาจะเยอะนิดนึงแต่ว่าโดยรวมส่วนใหญ่โอเคนะฮะสังเกตจากด้านเนี่ย ก็ติดแนบสนิททั้งหมดนะฮะ ใช้ได้
ดอก
ดูจากไซส์นะฮะสิบวีหกวัน
สิบวีหกวัน
อ๋อนี่
สิบวีหกวัน
คาดการณ์ว่าจะเกิดสิบสองเดือนสี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อตรงนี้อันนี้คาดการณ์นะครับอืม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
อื
ตัวนี้
คาดการณ์ว่าจะเกิดสิบสองเดือนสี่
ม
คือครบสี่สิบสัปดาห์นะเออนะโอเค
ปีหน้าครับ โอเค
ว้าว
ต้องนะจ๊ะนี่หนึ่งสองนะจ๊ะหนึ่งสอง ขาเมื่อกี้เห็นอยู่แล้ว นะเห็นนะหนึ่งสองนะฮะนี่ศีรษะ นี่ศีรษะนะครับศีรษะลงไปนี่เป็นแขนสองข้าง
จ้า
ดูเอ้ยเอ้
ลงไปแขนสองข้างฮะ
ย น้ำพวกไม่ ได้
ขาสองข้างชัดมากเห็นไหมครับขาสองข้างอ่านี่เตะเลย
ขายาวโยชิบอก ขยับด้วย
เฮ้ย
อุ้ยผู้ชายเหรอ
ไม่รู้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นอะไรแย่ๆหน่อยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอ
เฮ้ย
อเนี่ยถ่ายอยู่นี่แหละไม่รู้แหละเดี๋ยวไปรอเฉลยละกันนะ
เฮ้ย อ่า
ว้ายมีอะไรแหลมแหลมออกมาเนาะ
เฮ้ย
น่าจะชัดเจนนะ
แหลมแหลมนะ
อ้าว
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวรอเฉลยละกันนะ รอเฉลยรอเฉลยอ้าวเห็นแล้วนะแขนขานะชัดเจนหนึ่งสองสามสี่
อืม
นะคะ
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรเห็นเด็กไหมเห็นเห็นน้องไหมน้อง
Baby เห็นไหมคะ
เห็นไหมครับ
นี่ก็มีเบบี้
เบบี้
เบบี้
Baby's here.
เบบี้เฮีย
อืม
เบบี้
นั่นแหละก็ท้องแน่นอนนะจ๊ะ ดิ้นอยู่นะ
ดิ้นอยู่เป็นเป็น
Where's the baby? ต้อง Where's the baby?
Baby
ใช่
นี่ไง
มันมันเขียนไว้สามสิบสี่
สามสิบสี่เหรอ
อืม ก็หัวใจก็เต้นดีนะร้อยเจ็ดสิบกว่าครั้งละอืม ก็ถือว่าใช้ได้ร้อยเจ็ดสิบหกครั้งเป็นปกติดี ร้อยเจ็ดสิบหกครั้งต่อนาที ก็ส่วนที่มีจุดเหมือนจุดเลือดออกมันก็นิดหน่อยเราก็ไม่ได้นั่นมากนะครับแต่ทานยาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ทานอยู่ทุกวันลืมบ้าง
ลืมบ้าง
เป็นครั้งคราวหรือเป็นประจำ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังไม่ถึงครึ่ง
เกือบครึ่ง แต่แต่ไม่ถึงครึ่งเกือบครึ่ง
ก็โอเค
เกือบครึ่งแล้วนะ
โอ้โห
เกือบครึ่งอันนี้ยอมรับสารภาพผิด
เออใช้ได้ใช้ได้นะก็ดูจากขนาดจริงๆแล้วก็ดูเหมือนตัวใหญ่กว่าประจำเดือนเพราะประจำเดือนเนี่ยครั้งวันแรกครั้งสุดท้ายเนี่ยกำหนดคือสิบแปด เดือนเมษาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดดูจากตรงนี้ดูจากไซส์แล้วเนี่ยเราก็ลดลงมาเหลือวันที่สิบสอง
ติมห้อง ติมห้อง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเจยศอ
ตัวใหญ่ขึ้นหกวัน
อืม
บา
ตัวใหญ่ขึ้นหกวันแต่ก็
ไม่ต้อง
ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ยศ
นะฮะ
วันนี้ยศอบานะ
โอเคค่ะ
จุดที่เลือดออกก็ยังมีอยู่
เดี๋ยวต้องยศมันตกตกเว
คุณหมอนะครับ
ล
สตางค์ขอบคุณคุณหมอ
อ้าว
เวลเวล
เร็วสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
เวล
สวัสดี
สวัสดี
เว
ครับ
ล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม
โอ้
เวล
ยโอ้ย
ยังสนุกกับการ
กลัวกลัว
เว
เล่น
ล
สวัสดีครับ
เวล
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เวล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 
โอ้ยปล่อยแสงได้ด้วย
เวล
ไม่กลัวเป็นไอรอนแมนเหรอ
เป็นไอรอนแมนนี่ขนาดยังไม่ได้ดูนะเนี่ย
เวล
โอเคเช็คอัลตราซาวด์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นรูปชัดเจนขึ้นนะครับแบบว่าเห็นเป็นหัว
<laughs> เห็นมือสองข้างเห็นขาสองข้าง
เป็นตัวเป็นมือ เห็นหน้าด้วยเห็นหน้าปาก
เห็นโพรงตากับปากค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตอนท้ายเหมือนคุณหมอบอกแอบเห็นอะไรบางอย่างเหมือนกัน
<laughs>
แต่ไม่รู้คืออะไรแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะคือมันเหมือนมีอะไรนิดนึงอ่ะแต่ก็ยังไม่แน่
เหมือนจะมีปิกาจู
เออแต่ก็ยังไม่แน่ไม่แน่ยังไม่แน่เพราะว่ามันเล็กมันเล็กมากก็เรื่องการตรวจนิฟนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากำลังจะดูที่ที่เราจะตรวจกันอยู่นะครับก็มาติดตามกันได้ในคลิปต่อไปคือการตรวจนิฟก็จะทำให้เรารู้ความผิดปกติแล้วก็รู้เพศนั่นเองนะครับก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะเป็นที่ไหนดีนะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะยังตัวเล็กอยู่ ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอให้กินยาดูฟาสตันต่ออีกสองสัปดาห์เรื่องช่องว่างที่คุณหมอแบบเป็นอาจจะเป็นน้ำเลือดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เล็กลงค่ะแต่ยังมีอยู่ก็เลยขอต่ออีกสองสัปดาห์แล้วก็กินโฟลิกควบคู่ไปด้วยฟ่อนก็ถามแบบอย่างช่วงเนี้ยฟ่อนกินข้าวได้ไม่ค่อยเยอะบางทีมันก็จะมีแบบชามือชาอะไรคุณหมอก็บอกว่าก็กินวิตามินรวมบำรุงไปอย่างเช่นพวกแบบเซนทรัมหรืออะไรก็ได้รวมธรรมดาแต่ถ้าไปกินพวกแบบออบบิมิน
อืม
เอ ทู ซี หมอบอกว่ามันจะมีเหล็กเยอะแล้วมันอาจจะทำให้คลื่นไส้อาเจียนก็บอกว่ายังไม่ต้องไปเน้นบำรุงเอาให้หายคลื่นไส้หายแพ้ท้องก่อนค่ะ
แล้ววันนี้ครับค่าใช้จ่ายของงานอัลตราซาวด์ครั้งที่สองนะครับ สองพั พันสี่ร้อยสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็รีวิวราคาไว้ของโรงพยาบาล บี เอ็น เอช นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
นะ โอเค ใช่ครับ
นี่ไงโชว์บิน
นี่ครับ อ่า ดูอีกที เงียบ นี่นะครับ ปิ้ง โอเค
ค่ะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามดูว่าพวกเราจะไปตรวจ นิป เอ็น ไอ พี ที ที่ไหน และผลออกมาเป็นยังไง
อืม คือก่อนอันนี้เราดูเหมือนจะเรียกผิดกันมาตลอดเหมือนกันในหลายคลิปว่า Nifty นะ
ใช่ใช่ใช่
เราเคยชินกับการว่าพูดว่า Nifty เพราะว่าครั้งแรกเราตรวจเป็น Nifty แต่จริงๆ
นิฟตี้
Nifty อะครับ คือเป็นชื่อแบรนด์ของการตรวจ
ชื่อบริษัท
นิฟ อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่
จริงๆการตรวจ นิฟ ก็จะมีอีกหลายๆบริษัทที่เขารับตรวจอยู่ แล้วก็คือในครั้งนี้อันนี้ว่ากันตามตรงว่าคุณหมอก็ให้คำปรึกษาแบบตรงไปตรงมาว่าโอเคตรวจที่โรงพยาบาลก็ได้ ราคาประมาณนี้ข้างนอกก็มีอะไรเงี้ย เราก็เลยเอ้ยเอากลับมาคิดก่อนว่าเอ้ยถ้าเป็นข้างนอกบางทีอาจจะ
อืม ประหยัดเงินกว่า
ประหยัดเงินกว่าก็เลยเออเดี๋ยวลองตัดสินใจดูก่อนเงี้ยครับอ่า
ใช่ ไม่ซีเรียสเพราะว่าอายุครรภ์นะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าเรา extend อีกนิดนึงอ่ะ ก็อาจจะชัวร์ขึ้น เหมือนแบบ นิฟตี้มัน นิป นิฟตี้อีกแล้ว นิปมันเป็นการตรวจเหมือน ดี เอ็น เอ ลูกที่ผสมมากับเลือดแม่ ถ้าเราตรวจเร็วไปบางที ดี เอ็น เอ ลูกมันยังไม่ออกมาเยอะเพียงพอ
ก็จะไม่ได้ผล
ก็ต้องไปเจาะซ้ำก็มี
อ่า
คุณหมอก็บอกว่าอีกสักหนึ่งวีคค่อยไปตรวจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ครับ เพราะฉะนั้นก็มาติดตามกันกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเพศอะไรก็ลุ้นต่อไป
ใช่นี่เพิ่งกลับมาจากกลับไปเที่ยว
นะครับ
แล้วก็ตรงดิ่งมาที่หาคุณหมอเลย
ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามพวกเราโตไปด้วยกัน Family Journey นะคะ อยากให้แม่ฟ่อนพ่อสโตนทำคลิปอะไร เม้นมาได้เลยค่ะ